สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงสวนนะครับเด้อเกษตรผสมผสานนะครับ อ่าผมเอิ่นว่าโคกหนองนานะครับเด้อ เพราะว่าผมปลูก ผสมผสานกันไว้นะครับในอยู่แนวกินนะครับ ในหลายสิ่งนะครับ หลายชนิดนะครับปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพื่อนๆทุกคน มาเลาะเบิงน้ำกันนะครับ มาเลาะเบิงสวนบ่าวต้นครับพี่น้อง เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบไร่ครับพี่น้อง แบ่งทำนานะครับปลูกข้าว สิบไร่ครับ อีกสิบไร่ก็มาทำเป็นเกษตรผสมผสานครับพี่น้อง แล้วก็ขุด สระนะครับได้ขุดขุดบ่อ เลี้ยงปลานะครับ ผสมผสานไปด้วยพืชผักต่างๆนะครับเด้อ ใช้เนื้อที่ขุดสระทั้งหมดนี่ก็ เฉพาะสระนี่ หนึ่งไร่ครับ หนึ่งไร่อันนี้สระใหญ่ครับ มีอีกลูกหนึ่ง เอ่ออีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่ง ที่ทำนานะครับเดี๋ยว ท้ายๆคลิปผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ปลูกผสมผสานกันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้อง กับบ่ได้ เน้นว่าปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยแหละครับในพันธุ์อันใดมากก็ปลูกอันนั้นครับพี่น้อง ผสมปนเปกันไปเด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่อยาก จะปลูกอัน เกษตรผสมผสานนะครับอยากจะทำโคกหนองนาหรือว่าไร่นาผสมผสานนะครับ พี่น้องก็ บ่จำเป็นต้องพื้นที่ต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน กับแล้วแต่มักก็ได้พี่น้องแล้วแต่ชอบเลยครับเด้อ เฮามักเฮาอยาก เฮาอยากปลูกอยากเฮ็ดแนวใดเฮาก็เฮ็ดนะครับ มันต้องตามใจเฮาเลยครับตามใจผู้เฮ็ดนะครับเด้อพี่น้องเฮาบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดตามอันผู้อื่นเขานะครับ เฮาก็อาจจะไปเบิ่ง ผู้ที่เขาประสบความสำเร็จมานะครับหรือว่าไปดูงานมานะครับเฮาก็มาดัดแปลงนะครับใส่ในสวนในนาของเฮานะครับเด้อ ตามที่เหมาะสมของที่นาเฮาสวนเฮาครับพี่น้อง ก็บ่จำเป็นต้องไปตามเพิ่นทั้งหมดนะครับเด้อ ใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับพี่น้อง ที่นาเฮาก็มี จักไรนะครับเฮาสิแบ่งเฮ็ดนาจักไร สิแบ่งปลูกผักอ่าปลูกผลไม้ผสมผสานจักไรอันนี้เฮาสามารถที่กำหนดเฮาเองได้ครับพี่น้อง วิธีการปลูกก็ การการเฮ็ดนี่ก็ไปตามงบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หามีงบหน่อยเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆครับ สำหรับของผมที่เห็นอยู่นี่นะครับเด้อผมทำมาได้แล้วสองปีครับ ปลูกมาได้แล้วสองปีนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ผมจะลงในปีเดียวครับพี่น้อง คือผมไม่ได้ลงพร้อมกันที่เดียวนะครับไม่ได้ปลูกพร้อมกันที่เดียวครับพี่น้องครับ ทยอยทยอยปลูกไปนะครับปลูกไปตามงบประมาณนะครับตามที่เรามีงบไปซื้อพันธุ์ไม้ไปหาพันธุ์ต่างๆมานะครับ เราก็มาลงครับ อันนี้บักม่วงผมสองปีครับพี่น้อง สองปีนะครับ ก็ออกหมากแล้วนะครับแต่ว่า ผมยังบ่ให้ออกหมากหลายครับ ให้มันออกพอสองสามต้นพอได้เก็บกินก่อนนะครับ ฝากฝั่งนี้ก็จะเป็นนานะครับ แบ่งทำนาทั้งหมดสิบไร่ครับ ทำนาสิบไร่ ทำสวนผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โคกหนองนาสิบไร่ครับพี่น้อง นานี่จำเป็นนะครับเด้อเพราะว่าเฮาเอ่อต้องกินข้าวนะเฮาต้องกินข้าวครับพี่น้อง แล้วก็แบ่งมาปลูกสวนนะครับ มีอีกบ่อนึงนี่ก็ปลูกอยู่ ริมนานะครับไว้จะสูบน้ำเขานานะครับ บ่อน้อยครับบ่อน้อย ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีมีแฮงครับพี่น้อง